อ่าฮะครึ่งหลังฮะเจ๊
โบ โบอ่านจังหวะดิมันต้องล้มมึงอยู่แล้วถูกป่ะ ผมไม่พูดผมไม่พูด กลับกลับมาช่วยเพื่อน ตัวกับตัว
บอลถูกเมด
ลงมาลงมาตั้งรับมันต้อง
มาที่แม็ก มาที่ซุปเปอร์ต่อสองฮะ ไอตัวบังอยู่
ระวังตัวจอนเยอะ
โดนบีบอยู่ฮะซุปเปอร์ต่อสองแหมแข็งฮะ แข็งแกร่งฮะมาที่เจ้าต่อต่อเปิดมาลูกนี้ บอลลึกมาถึงยังไง
แบนไม่ต้องสูงแบน
ออกหลังฮะแหมเจ้าเทิงวิ่งมาบีบ ไม่ทันฮะ ทางเตะฮะ เตะลูกนี้มง
โอ้แม่ง
แรงไหมฮะ
เป่าแล้วเป่าแล้วเป่าแล้ว ขอขึ้นให้สุดดิ
โอ้ระวังฮะระวังระวังระวัง
เฮ้ยบอลลงไปแทนเพื่อนก่อน บอลสั่งเพื่อนไม่ต้องรีบ สั่งข้างในไม่ต้องรีบ ประตูมันเตะไม่ขึ้นบอล
โยกมือเตะ
เชง
อ่าสนามสองอะ ยังไงฮะ โอ้ตีเสมอไอ้สมาร์ทละสามต่อสามอะ
กลางเราหายไปไหนวะ กลางหลังอะ
ฟรีคิกฮะ ฟรีคิกของท้ายตลาดนะ เล่นเร็วได้นะ
เบนกลับไปเบนกลับไปช่วยเพื่อนเบน
ทางซ้าย ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอะ ยิงลูกนี้เคลียร์ออกมา แรงมา ถึงฝั่งนี้นะ เล่นออกมาด้านขวาท้ายตลาด อ้าวเบอร์ไม่ไม่ไม่มีเบอร์ จ่ายมาโอ้ลูกนี้จับบอลไม่ดีอะ บอลอยู่ที่เจ้าตอง ตองออกมาทางด้านขวาเทิงเจ้าเทิงเทิงยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ แม่หนีห่างไปเป็นห้าประตูต่อสองอะไร ยังไงฮะหนามสอง จุดโทษเหรอฮะ จุดโทษเลยฮะ โอ้โหหนามสองมีจุดโทษนะ แล้วโดนใบเหลืองก็คือพี่ปอมนะรับใบเหลืองไปฮะแล้วเสียจุดโทษนะฮะเอาละฮะ ไอสมาร์ทนะ อยู่ที่บอลนะเป็นเจ้าเมงฮะ ไปดูจุดโทษกันนี้ก่อนนะ เมงวิ่งมายิงเรียบร้อยฮะออกนำเป็นสี่ประตูต่อสามฮะ
เล่นเลย
แหมคู่สามสองนี่มันนะยิงกันไม่พักเลยฮะ
น้องน้อง เต็ม ลงไปชุดเดิมก่อน
วางมา ตัดภาพมาที่สนามหนึ่งแล้วลงมาแล้วฮะเป็นเซ็กมาฮะ ทุ่มมาเทิงเทิงเทิงจะแตะรถขาไม่ผ่านโดนท้ายตลาดตัดมาท้ายตลาดจ่ายออกมาด้านซ้ายมาตรงกลางโดนบีบฮะ เคลียร์ออกมาจ่ายลงตรงกลางแม่สกิดออกมาจะให้เพื่อนนะไม่ตรงเพื่อน เป็นทุ่มของด้านเมด เป็นมงมากบเข้าขวายิงหักคานะยิงฮะ โยกบอลยาวขึ้นหน้ามาตัดไม่ได้พี่สองยังเก็บได้ตรงกลางนะท้ายตลาดท้ายตลาดยังไงงัดมาโอ้ยังได้ยังเคลียร์ไปได้ฮะ ซุปเปอร์ต่อสองฮะ ทุ่มยาวมา บอลอยู่ที่ กบซิลบากบซิลบา ล็อกเข้ากลาง โดนตัดฟาวไปฮะ
จานเปลี่ยนตัวจาน ไอ้บอม
เปิดไปอ้าวแม่ตรงตัวสามตัวโอเคข้ามหลอกลูกนี้ ความเร็วออกมา ยิงโอ้โหตรงตัวเลยตองมาที่ซุปเปอร์ต่อสองซุปเปอร์ต่อสองจ่ายออกมา ล็อกเข้ากลางแป้นมาที่ทึงทึงงัดติดท้ายตลาดตัดได้จะสวนหรือเปล่ามาแล้วโอ้จับบอลไม่ดีอะ ถ้าจับได้นี่หลุดเลย ตอง ตองยกบอลยาวมากัดออกไปได้บอลมาถึงแม็กบางให้ออกหลังไป ยังไม่ออกเลยฮะ เราตองออกมาฟ้าไว้ได้ฮะ มาตรงกลางให้ แฟนมาออกหลังด้านซ้ายพี่สองซุปเปอร์ต่อสองยกข้ามาสวยฮะบอลกระโดดมาลูกนี้ระวังกัน สกัดบอลยังไม่ออกเลยโอ้อยู่ตรงเส้นเลยฮะเป็นเซม่ายังไม่ออกกันได้มายิงอ่ะออกไปแล้วฮะ โอ้ ได้เป็นลูกตั้งสูงฮะ
เฮ้ยแพ้ไปเลยเฮ้ยไม่ต้องถอยแพ้ไปดิ
ตบซิลบาปาดมาลูกนี้ก็ติดบล็อกฮะ ได้เป็นลูกทุ่มฮะ ทุ่มมาแป้น แหมเสียบอลให้ท้ายตลาดแย่งกลับมาเร็วฮะเมด ท้ายตลาดตัดมาได้กระชากมาริมเส้นฝั่งซ้ายล็อกเข้ามาตรงกลางปาดออกมากระโดดมายังไงได้หรือเปล่ายิงติดหรือเปล่าซ้ำอีกทีข้ามคาน โอ้ระวังนะระวัง หินนะ นั่นหินนะไม่โกง หมาลูกนี้ ผมจะตัดไม่ได้นะ โดนตรงสามเส้นแล้วเป็นลูกทุ่มของเมย์นะทุ่มมาที่คาริมคาริม ดึง ไปที่สนามนู้นนะ สนามนู้น ทาง ดีๆนะฟังนกหวีดเสียงนกหวีดดีๆฟังเสียงนกหวีดดีๆนะฮะ มาที่แรดบอลออกมาเชิญคืนมาจ่ายติดท้ายตลาดออกมาทางด้านขวาเอาละยิงติดเจ้าตองฮะ
ตัวด้วยหลังอ่ะ หลังอ่ะเฮ้ยสองตัวไปแล้วอ่ะ
เลยสั้นๆออกมา เจ้าแม็ก โอ้โหหลอกลูกนี้ ไปหมดเลยฮะพี่กบเดินออกมาแม็กปาดมาไม่ถึงคาริมะ กลับไปได้นายติดด้วยกันเอง
เฮ้ยลูกเดียวเองเฮ้ย
มาที่พี่ตองพี่ตอง พี่ตองยิงด้วยขวาแม่ปั่นโค้ง ยกออกมาหมงกลับไปได้ระวังกันนะระวังกันระวังกัน ตู้เลือกตู้วางยาวมา ต้องไม่ได้ออกมาที่เจ้าแม็ก แม็กกระชากขึ้นมาเปิดมาพี่กบหน้าอกลง
เฮ้ยลูกเดียวเองเฮ้ย บอมใจเย็นหน่อย
กระดกอกลงจ่ายเข้าไปเลยยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบฮะ มีการเป็นตัว โอ้หลังที่สองฮะ เป็นไอสมาร์นะทิ้งห่างไปเป็นห้าประตูต่อใช่ป่าวะ ห้าประตูต่อสามนะ อ่าน่าใช่ฮะ สองจ่ายแล้วขามานี้คาริมจ่ายมาโอ้โหเจ้าแม็กอะ ไม่ถึงอะ แต่เปลี่ยนเจ้าคาริมลงมา ยิงด้วยขวาลูกนี้ก็เบาไปฮะเจ้าตองรับสบายฟางออกมาช้าดักไว้ได้ท้ายตลาดยิงสวนเลย ไอ้นี่
เดินเลยเดิน
มาท้ายตลาด จ่ายลงกลาง สองเปิดมาลูกนี้ดักไว้ได้ครับคอลิสบอลออกข้างมาครับเป็นลูกทุ่มของด้านท้ายตลาดนะ มีการเป็นตัวส่งเจ้าเบิร์ดลงมา คืนมาท้ายตลาด โดดจิ้มออกข้างไว้ฮะ
อย่าให้ง้าง ออกไว้ออกไว้เออ ออกไว้ พี่ต่ายไม่ต้องขึ้น ยืนยืนรอเลย เข้าย่องหลังเข้า พี่ต่ายหุบไปไหมขวาซ้ายพี่เมีย
เป็นทุ่มของทางด้านเมดครับ ทุ่มมาคาริมพลิกบอลเนี่ยแย่งไปได้นะท้ายตลาดโดนบีบจ่ายไปตรงกลาง ท้ายตลาดยังไงจ่ายออกมาทางด้านซ้าย โดนตัดไปได้นะแต่ว่าลูกทุ่มฮะ โอ้โหจะสามสองฮะ ไปอีกลูกละไอสมาร์ทนะหกประตูต่อสามนะ
ต้องหุบเข้าเหมือนพี่ต่ายนะพี่
ครึ่งแรกนี่ยังสูสีอยู่ครับ
นั่นแหละแบงค์
มอสมอสรอประคองด้วย
เยี่ยม เลยเลย
มอสมอสลงหลังลงไปกลางไปช่วยเพื่อนก่อน
แบงค์ไว้สูงแบงค์
ยกมาลูกนี้ยังไม่ออกอ่ายกบอลมาเข้ามือสาวตัว เอาละซ้าย
มอสไปประคองกลางอีกประคองกลางอีกมอส
พี่บอกไม่หุบ
มาตรงกลางเอาละตีพื้นที่ลองยิงเนี่ยตรงตัวเจ้าตองฮะ
แบงค์แบงค์ตัวเลยตัวเลย
ความมาเอาคาริมเก็บบอลลงคาริมเป็นเซบ้ามาที่เทิงเทิง เทิงจ่ายย้อนกลับมายิงสวนเรียบร้อยฮะโอ้โหหกประตูต่อสองฮะ
พาไปพาไปพาไป กล้ายิงไปเลยนะ
สุดยอดเนี่ยฮะเบอร์สิบสามฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กลางพอกลางพอเขาเล่นแล้ว
หมอพอหมอพอ
ไปวิ่งแล้ว
เยี่ยมแบงค์ ระวังที่บอลน้องที่บอลระวังกัน
เฮ้ย
เฮ้ย ทักทายเลยเว้ย
ฟรีคิกฮะบริเวณกลางสนามฮะ ปั่นโค้งโค้ง แม่
บอสบอสไม่ต้องรอยิงบอสเชื่อพี่หน่อย
เปิดมาลูกนี้ออกข้างเลยฮะ
ไล่คนเดียวเลยไล่คนเดียวเลยไล่คนเดียวเลยตัวคนเดียวเลย
ได้ได้
ว่าไงบอม
ไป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 เลยพาวิ่ง เยี่ยมแม็กนั่นแหละอีกทีแม็ก ไม่เตะไม่เตะไม่เตะ
คาริน คารินมาที่เธอเธอ เธอล็อกปาดมาอ้าวโอ้โห
เยี่ยมเดฟ พี่หมู
ท้ายตลาด
พี่หมูเล่นตัวตาม เกส
ตั้งเซต
เกสยืน
ล็อก ฟาวล์ฟรีคิกอะ
ไม่ต้องขึ้น ถึงไว้ เอ็นเอ็นเอ็นลงต่ำอีก อะไรเยี่ยมเอส ยืนแค่นั้นแหละพี่ หมูหมู พอพอพี่ แกนพอแกนพอเอสตัวเดียว ขึ้นขึ้น
ยิงติด
ขึ้นมาเลยพี่เอส เอสไปเลยเอส
บอดี้เซฟ
เอสไปเลย
บอดี้ จ่ายมาสอง
เยี่ยมเยี่ยม
ที่สองใช้ตัวมา บอลอยู่ที่เบิร์ด
จานเปลี่ยนตัว
เบิร์ด ออกมาด้านขวาเธอ
จานเปลี่ยนตัวจาน
เบิร์ด
เอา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 เล่นไป
เปิดติดลูกนี้บอลกระเด็นออกข้างออกหลังมา
เตะแบ็คเข้าได้ฮะ เข้าได้เตะแบ็คอะ
จานจานเข้าได้ครับจานเตะเข้าโกลเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่สูงไงบอกไม่สูง
มาละเป่าละเป่าละ
ไล่ไปไล่ไล่ ไล่ไล่ไล่ พี่บอลพี่บอล เล่น เฮ้ยหายไปไหนคนนึงอ่ะ พอเลยเอสไปเลยไปเลยเยี่ยม
ยิงไกลลูกนี้ ไม่ตรงกรอบอะ
นั่นแหละเอสอีกทีนึงนั่นแหละ
พง ตบจ่ายมาทันหรือเปล่าแม่ไม่ทันนะบอลออกหลังไป
ไปเลยลงเลยลงต่ำเลย
หลบบอลมา เกี่ยวบอลลงได้แล้วท้ายตลาดโดนแย่งไปอีกแล้ว บอลอยู่ที่สองจ่ายมา แป้น มาละเอ้า จับบอลไม่ดีอะ
ขึ้นไปขึ้นไปเอสไปเอส
ยกบอลมาลูกนี้ พอลิสดักไปได้ออกมาทางด้านซ้ายให้พี่ต๋อง พี่ต๋องแหมแข็งฮะโดนแย่งไปได้ระวังฮะ เปิดมาเอาแล้วมีพื้นที่ท้ายตลาดยิงเบาไว้ฮะเอาไว้ตองฟังเร็วออกมาเอาบอลลงได้หมายเลขยี่สิบเอ็ดเสียบอลให้ท้ายตลาดแล้ว แล้วไปตัดฟาวล์ครับ โอ้พี่สองฮะ
บูมไหวป่ะบูม
ไหลยาวเลยครับ
บูม
ยิงลูกนี้เจ้าตองเซฟไม่ได้บอลยังไม่ออก ฝังอยู่เตะอัดลูกนี้ได้ไปทุ่มมะเมด
ที่บอลอย่างเดียวนะบอลอย่างเดียวระวังไม่เปิด
กบ กบที่บ้ากบแต่ย้อนขามาระวังกันแหวกมาได้จ่ายมาให้ยี่สิบเอ็ดยิงสวนผู้รักษาประตูเรียบร้อยฮะ เจ็ดประตูต่อสอง
สองนาทีแล้วสองนาทีสองนาที
เมตร สี่สิบเจ็ดโดนท้ายตลาดตัดมาได้ ยังไง อ่าได้มาได้ฮะคาริมาคาริมล็อก ล็อกอีกยังอีกยังยังยังไม่จ่ายอีก แม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยิงโอ้โห ตรงกรอบอะ จ่ายมาย้อนหลังเพื่อนฮะสกัดแหมออกข้าออกหลังฮะเป็นลูกเตะมุมของ เมดศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่าผู้ตัดสินนะเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยฮะ เป็นเมดนะเอาชนะท้ายตลาดไปได้เจ็ดประตูต่อสองฮะเชิญนักเตะทั้งสองทีมฮะเข้าแถวกลางสนามก่อนนะขอบคุณมากฮะ ทั้งเมดแล้วก็ท้ายตลาดฮะ ยังไม่จบฮะมีสนามสองอยู่ฮะ เป็นไอธรรมะนะนำซิมพิทักษ์อยู่ หกสาม หกสามมั้ง ใช่ไหม อ่าแล้วสนามสองก็จบเกมไหมฮะ เป็นแม่ไอธรรมะนะเอาชนะซิมพิทักษ์ไปได้หกประตูต่อสามฮะ